สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มาอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้ได้ปล่อยคลิปแนวทางฮานอยของ อ่าพี่พหัสเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนโคราชให้ไปแล้วเนาะการมาต่อที่แนวทางของอาจารย์ไสว แม่ริ้วเซียนศรีสะเกษแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะส่วนของปู่สี่สิบยังบ่มาเนาะค่ะถามมาแล้วบางเทื่อแม่เพ่นจะเอาขึ้นหน้าจอ ให้เนาะขึ้นหน้าจอกับอ่า กับ บรรยากาศของ พาปอเปี๊ยะแล้วก็เด็กๆไปเที่ยวเมื่อวานนี้เนาะค่ะเอาเดี๋ยว เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแล้วก็จะเอาของปูสี่ศูนย์ขึ้นหน้าจอให้เนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งตามหน้าจอเด้อเนาะคลิปต่อไปเนาะแต่ว่าตอนนี้ของปูสี่ศูนย์ยังบ่มาเนาะแต่ว่าจะมาจากโมงกับบ่ฮู้ค่ะเนาะ แต่ตอนนี้จะเอาของสามอาจารย์ก่อนไปเนาะไปก่อนสี่อาจารย์เนาะ อาจารย์ไสวตาปากน้ำโพแม่ริ้วเซียนศรีสะเกษสี่อาจารย์เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวเนาะก็เข้าค่ะที่แม่เพนจับคู่ให้เนาะศูนย์สามส่วนของ แม่ริ้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ้งน้ำกันว่าเขาหรือบ่เขาเนาะ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ครีมเนาะจัดโปรครีมค่ะชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะเขียวทักจองมาไว้เด้อค่ะเนาะหมดเดือนนี้ ก็จะขึ้นราคาเดิมเนาะ ลดช่วงนี้จัดโปรโตลมหนาวให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนาะครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะหน้าเด้งหน้าอ่าสบู่สีขาวก็จะทำให้หน้า เด้งหน้าอ่อนกว่าวัยเนาะชุดสบู่สีส้มก็จะเป็นชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำส่วนครีมกันแดดก็ หน้าชุ่มฉ่ำเนาะสามร้อยบาทเนาะแล้วก็เซรั่มแปดร้อยบาทแคลเซียมก็ อ่า ห้าร้อยบาท ยาบำรุงสายตากะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ ผู้ใดสนใจตัวใด ทักมาถามได้บ่ซื้อบ่เป็นหยังเนาะถามได้ถามรายละเอียดได้เนาะค่ะ ส่วนสบู่ค่ะสบู่แม่หรือว่าสบู่เจ๊แดงเนาะ ห้าก้อนขึ้นไปก้อนละแปดสิบบาทเนาะส่วนห้าก้อนลงมาก็ก้อนละร้อยบาทเนาะค่ะ ทักจองมาได้ค่ะใช้ดีเนาะอาบน้ำสะอาดหมดจดดีเด้อเนาะสบู่เนาะสบู่ส้มของแม่หรือว่าเจ๊แดงค่ะ เอาตามนี้ค่ะ ส่วนอยากแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะ ถ้าผู้ใดที่ติดตาม แนวทางของพี่ประหัตเนาะ ให้ติดตามทาง YouTube เท่านั้นเนาะอย่าไปติดตามทางเพจเพราะว่าทางเพจเป็นเพจปลอมหมดทุกเลยหมดทุกคลิปหมดทุกอันเลยเนาะแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพเขา เอาชื่อประหัตชื่อของพี่ประหัตไป ขายลอตเตอรี่ไปขายเลขยาสู้ไปซื้อยาสู้ไปหลงเชื่อเด้อค่ะเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนตกเป็นเหยื่อแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็อยากเตือนไว้เนาะ ถ้าจะติดตามแนวทางจากพี่ประหัตต้องติดติดตามทาง YouTube เท่านั้นเนาะทางเพจบ่มีเด้อค่ะเนาะบ่มีเด้อเนาะเตือนแล้วเตือนอีกเนาะทางพี่ประหัตก็เตือนแล้วแต่ว่าพี่ประหัตลงคลิปไปเขาจะตัด ตัดออกคำที่พี่ประหัตบอกว่า เป็นของปลอมเขาตัดอันที่พี่ประหัตว่าให้เขานะคะตัดทิมเบิดเนาะเขาจะเอาแต่เน้นๆไปลงเลยค่ะเนาะพวกเขาสร้างเฮ็ดเขาเฮ็ดเก่งเนาะพวกนี้นะ อย่าไปเชื่อเด้อทางเพจนะของที่ว่าเป็นชื่อของพี่ประหัตนะอย่าไปเชื่อเด็ดขาดค่ะที่ว่ามาขายหวยขายลอตเตอรี่เฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะอย่าไปเชื่อเด็ดขาดค่ะ ตามนี้ค่ะแจ้งเตือนไว้เนาะเพราะว่าเป็นห่วง ทุกคนนั่นล่ะ เอาฝากด้วยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะแนวทางเมื่อวานนี้เนาะ แนวทางเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งลูด สี่กับสามเนาะตัววิ่งตัวลูดมาที่สามเนาะนี่ค่ะ ส่วนตัวประกบมาด้วยกันก็มีคือห้าเจ็ดแล้วก็ ห้าแปดเนาะนี่ค่ะ ส่วนตัวจับคู่ให้ก็มีสามศูนย์ศูนย์สามค่ะเนาะ สามหกบ่มีสามเจ็ดบ่มีค่ะขอโทษหลายๆจับคู่บ่ถูกเนาะ ค่ะเอาตอนนี้ค่ะของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้จับคู่เข้าแค่น้อยเดียวเนาะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้หนึ่งกับสอง โบเขาเนาะค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี้ โบเขาค่ะ ส่วนของแม่ริ้วค่ะแม่ริ้วห้ากับเจ็ดมาทั้งสามนอยเลยเนาะวิ่งลูดห้ากับเจ็ดมาทั้งสามนอยเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็คือเจ็ดสามเข้านอยพิเศษเนาะค่ะสามเจ็ดเจ็ดสามเข้านอยพิเศษ ส่วนห้าแปดแปดห้าเข้านอยปกติ ส่วนห้าเจ็ดเจ็ดห้าเข้านอย วี ไอ พี เนาะนี่ค่ะ ของแม่ริ้วเข้าดีเนาะห้านอยเข้าทุกมือค่ะ มือละน้อยสองน้อยสามน้อยก็เข้าเนาะนี่ค่ะ น่าติดตามมากค่ะผู้ใดที่ติดตามแม่ริ้วขอให้มันหมานเฮงๆปังๆทุกวันเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพค่ะตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้วิ่งลูดบนล่างค่ะฮานอยรวมสองกับห้าก็มาที่ห้าเนาะ นี่ค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะของตาปากน้ำโพฮานอยรวมเนาะ ส่วนฮานอยแยกค่ะ นอยพิเศษห้ากับแปดบอเขานอยปกติเก้ากับสองบอเขาเนาะนอย วี ไอ พี เก้ากับสองกับบอเขาคือกันค่ะนี่ค่ะฮานอยแยกเมื่อวานนี้หลุดไปหมดเลยเนาะทั้งตัววิ่งตัวลูดก็หลุด ตัวจับคู่ก็หลุดเนาะ เอามาเบิ่งของวันที่สามกันค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้วันที่สามฮานอยได้มาแล้วค่ะของอาจารย์ไสววิ่งลูดบนล่างค่ะ สูตรสองตัวได้มาหกกับห้าสูตรตัวเดียวได้มาหกเนาะ ตัวประกบก็จะมีหนึ่งสองสามสี่เก้าอย่าลืมว่าตัวประกบและตัววิ่งตัวลูดชอบมาด้วยกันนะคะ เมื่อนี้อาจารย์ไสวจับคู่มาให้เองค่ะหนึ่ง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 สองสองศูนย์ศูนย์สี่สี่ค่ะแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างสูตรสองตัวได้มาหกกับห้าสูตรตัวเดียวก็ได้มาหกเนาะตัวประกบก็มีหนึ่งสองสามสี่เก้า จับคู่มาให้หนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์สี่สี่แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ นี่ค่ะอย่าลืมว่าตัวประกบและวิ่งลูดชอบมาด้วยกันนะคะนี่ค่ะของอาจารย์ไสวได้แล้วค่ะมาต่อค่ะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะเซียนศรีสะเกษให้มาแล้ววันนี้แก้มือใหม่เนาะเมื่อวานนี้บอกเข้าค่ะวันนี้แก้มือใหม่ค่ะเซียนศรีสะเกษให้มาแล้ววิ่งลูดบนล่างค่ะสี่เม็ดเดียววันนี้สี่เม็ดเดียวก็คือจับคู่สามตัวให้มีศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเนาะ สองตัวก็มีสี่เจ็ดสี่หกสี่สามสี่หนึ่งสี่เก้าแล้วก็สี่ห้าสี่สี่เนาะเน้นที่สี่เจ็ดสี่หกแล้วก็สี่สี่ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนศรีสะเกษเนาะให้มาวิ่งลูดบนล่างสี่ตัวเดียวเนาะ ฮานอยเพิ่นเน้นที่อ่าเล่นได้ทั้งสามนอยเน้นที่นอยปกติแล้วก็นอย วี ไอ พี เนาะของเพิ่นเนาะ ขจับคู่สามตัวให้มามีศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็สองตัวมีสี่เจ็ดสี่หกสี่สามสี่หนึ่งสี่เก้าสี่ห้าแล้วก็สี่สี่เนาะเน้นที่สี่เจ็ดสี่หกแล้วก็สี่สี่ค่ะเนาะของเซียนศรีสะเกษค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะของอาจารย์ไสวแล้วก็เซียนศรีสะเกษค่ะนี่ค่ะตรงกันที่สี่สี่เนาะ ตรงกันที่สี่สี่ วันนี้อาจารย์ไสวว่าอาจารย์ไสวชอบหนึ่งเนาะ ลืมบอกว่าตัวชอบของเพิ่นมื้อนี้ก็คือหนึ่งค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อเนาะ นี่ค่ะ ของแม่หลิวมาแล้วเมื่อวานนี้แตกสามน้อยเลยเนาะค่ะ วันนี้ได้มาแล้วค่ะ วันนี้ได้มาแล้ว แม่หลิวให้มาฮานอยวันนี้วิ่งลูดบนล่างค่ะสามกับแปดเนาะค่ะ วันนี้สามกับแปดเด้อค่ะ เลขประกบคู่ของเพิ่นมีหนึ่งสี่หกเจ็ดเก้าค่ะหนึ่งสี่หกเจ็ดเก้าจับคู่มาให้ก็มีสามหนึ่งสามหกสามสี่สามเจ็ดสามเก้า แปดหนึ่งแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะ ฮานอยของแม่หลิวค่ะ วิ่งลูด บนล่างสามกับแปดเลขประกบคู่ของเพิ่นมีหนึ่งสี่หกเจ็ดเก้าเนาะ จับคู่มาให้ก็มีสามหนึ่งสามหกสามสี่สามเจ็ดสามเก้าแปดหนึ่งแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ นี่ค่ะฮานอยของแม่หลิวแม่นๆเนาะเข้าทุกวันค่ะ เข้าทุกวันเนาะ ผู้ใดตามตามได้เลยค่ะ เพิ่นให้มาตั้งแต่เพิ่นให้มาหลุดแค่มื้อนั้นมื้อเดียวเนาะที่จับคู่บ่เข้าเนาะ แต่ว่านอกนั้นนะเข้ามื้อละสองน้อยสามน้อยมื้อละสองน้อยสามน้อยเนาะของเพิ่นเข้าดีค่ะ ส่วนฮานอยรวมค่ะฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดศูนย์กับสามเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดศูนย์กับสามจับคู่มาให้ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามสามสามห้าสามแปดสามเก้าเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสามจับคู่ไหมามีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า สามสามสามห้าสามแปดแล้วก็สามเก้าเด้อค่ะเนาะ เอาได้ฮานอยรวมแล้วมาต่อฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเนาะวันนี้ค่ะวันนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพให้มา นอยพิเศษให้มารูดสองกับห้าจับคู่มาให้สองเก้าสองสองหาเก้าหาสองเนาะ ส่วนนอยปกติให้มารูดสามกับหกจับคู่ให้สามสามสามหกหกสามแล้วก็หกหกค่ะ ส่วนนอย วี ไอ พี ให้รูดศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์ห้าศูนย์แปดสามห้าแล้วก็สามแปดค่ะเนาะ แนวทางฮานอยแยกเนาะของตาปากน้ำโพ ให้มานอยพิเศษรูดสองกับห้าจับคู่ให้สองเก้าสองสองห้าเก้าห้าสองค่ะ ส่วนนอยปกติรูดสามกับหกจับคู่สามสามสามหกหกสามหกหก แล้วก็นอย วี ไอ พี รูดศูนย์กับสามค่ะจับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์แปดห้าสามห้าแล้วก็สามแปดเนาะค่ะ วันนี้ได้ไปแล้วบททุกเซียนทุกอาจารย์เหลือแค่ของปู่สี่ศูนย์ไว้ติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้แม่เพนด้วยนะคะ เอามาแคปหน้าจอนำกันค่ะของแม่ลิ้วตาปากน้ำโพค่ะเนาะฮานอยแม่นๆค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ ฮานอยวันนี้ ของแม่หลิวและตาปากน้ำโพเนาะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปทุกตัวแล้ว วันนี้ผู้ใดเปรี้ยวปากก็อยากจะสั่งตำไทยตำลาวเนาะค่ะ ก็สั่งไปเด้อเนาะ ร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลา สั่งน้อยก็ได้น้อย สั่งหลายก็ได้หลายเนาะ เอาตามนี้ค่ะ อย่าลืมอุดหนุนครีมแคลเซียมก็แล้วกันช่วงนี้โปรโมชั่นดีเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ